สวัสดีค่ะ หมอทิพพานะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุประจำศูนย์ช่วยยั่งยืนโรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์ค่ะ การดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุนะคะ นอกจากการใช้ยา การพบคุณหมอตามนัดแล้ว การดูแลด้านอื่น ๆ อย่างเช่น เรื่องโภชนาการ ออกกำลังกาย การทำกิจกรรมต่างๆ ก็สำคัญกับสุขภาพของผู้สูงวัย ไม่ต่างจากการใช้ยาเลยค่ะ แล้วกิจกรรมอะไรที่เหมาะกับผู้สูงอายุนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ต้องเป็นของที่ท่านมีความสนใจชอบทำและก็ทำได้ง่าย อันดับ2นะคะ จะต้องเป็นกิจกรรมที่เน้นการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น มีการเข้าสังคม ออกมาเจอผู้คนนอกบ้านค่ะ การที่ปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่ของเราอยู่บ้าน ดูทีวีฟังวิทยุอ่านหนังสือพิมพ์ท่านเดียวเนี่ย นอกจากจะทำให้อารมณ์ท่านซึมเศร้าแล้ว ความจำสมาธิ หรือความแข็งแรงของร่างกายก็จะถดถอยลงได้มากกว่าปกติด้วยค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ กิจกรรมนี้เราก็จัดขึ้นสำหรับผู้ดูแล เนื่องจากว่าเราเห็นความสำคัญของผู้ดูแลผู้สูงอายุอะค่ะ ว่ามีส่วนสำคัญในการที่ส่งเสริมคุณภาพการรักษาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ดูแลเนี่ยเมื่อรับบทบาทในการดูแลผู้ป่วยที่สูงอายุที่บ้านเนี่ยจะมีความเครียด แล้วก็รู้สึกวิตกกังวลนะคะ ต้องการความรู้ที่ทันสมัยนะคะ เราก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา ในกิจกรรมเราก็จะมีเรื่องของการให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมที่ให้ผู้ดูแลได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะได้จากเทคนิคจากเพื่อนๆที่อยู่ในภาวะเดียวกันนะคะ แล้วก็ส่งเสริมกำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ได้โอกาสคลายความเครียด แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ที่จะนำไปใช้กับผู้สูงอายุที่ดูแลอยู่ที่บ้านด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะ เป็นนักจิตรกรรมนะคะ ฟ้าจะรับผิดชอบในส่วนกิจกรรมเข้าจังหวะแล้วก็กิจกรรมกระตุ้นสมองนะคะ กิจกรรมเข้าจังหวะนะคะของฟ้าก็จะเลือกเพลงที่ไม่ช้ามากไม่เร็วมาก ประกอบกับท่า ซึ่งท่าก็จะเป็นท่าที่ง่าย ๆ สามารถทำตามได้แล้วก็นำกลับไปทำที่บ้านได้ค่ะ ส่วนกิจกรรมที่2นะคะ กิจกรรมที่2จะเป็นกิจกรรมกระตุ้นสมอง โดยการมีท่าประกอบโดยการใช้มือนะคะ ของฟ้าก็จะเลือกมาโดยการมีจิก L จิก L อย่างนี้นะคะ โป้งก้อย ค่ะ โป้งก้อย สุดท้ายก็จะเป็นนับ1ถึง10 โดยใช้มือค่ะ เดี๋ยวขอสาธิตนะคะ กิจกรรมที่ฟ้าเลือกมานะคะ เป็นกิจกรรมง่ายๆ ผู้สูงอายุสามารถนำกลับไปทำที่บ้านได้ค่ะ
ในปัจจุบันนะคะ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่นะคะ มักมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการใช้ยาเป็นส่วนมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าผู้สูงอายุนะคะหนึ่งท่านมักมีโรคประจำตัวร่วมกันหลายรายการทำให้มีการใช้ยาร่วมกันหลายรายการ อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดผลข้างเคียงหรือยาตีกันได้ค่ะทำให้วันนี้นะคะเราจะต้องมีการจัดกิจกรรมขึ้นมานะคะ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ยานะคะ กับผู้สูงอายุและก็ผู้ที่ดูแลเพื่อให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ยาให้มากขึ้นค่ะ
ศูนย์ชีวายั่งยืน อยากดูแลผู้สูงวัยทุกท่าน ให้ใช้ชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณค่า มีความหมาย ทั้งต่อตัวท่านเอง และต่อคนที่ท่านรัก มาร่วมกิจกรรมกับเรากันนะคะ